สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันหมุนมนคนแม่นาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับเจอกันทีไรของดีมาทุกทีผมมีของดีมาฝากมีแค่2คันนี้เท่านั้นนะผมบอกได้ในคลิปนี้เลยว่า2คันนี้พิเศษจริงๆครับเนื่องจากรถจะปีลึกหน่อยคันนี้2คันนี้นะครับเป็นปี15นะเป็น Toyota Corolla altis 1.6 g ตัวท็อปปี 15 เพื่อนๆครับ มีเลขไมล์ไม่ถึงแสนทั้ง2คันคันแรกเนี่ย50,000 กว่าคันหลัง 80,000 กว่ากิโลสุดยอดนี่คือรถสวยเกรด A นะ เอาละผมพาเพื่อนๆไปดูรอบๆคันคันแรกก่อนคันนี้เป็น4กว35 31เป็นโฉมปี15นะเพื่อนนะกระจังหน้าเขาจะเป็นลักษณะเป็น จมูกออกมาแบบนี้ไฟหน้าจะเป็นลายเหลี่ยมอย่างนี้นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของปี15 16นะอ่ะ ไปดู หุยสวยจริงๆคันนี้ติดฟิล์มมา80รอบคันแน่ นี่เพื่อนๆดูภายในฮะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาเพิ่งหมดมาไม่กี่วันนี้เองนะเพื่อนๆมาถึงลานเราที่แสมขาว รีบรีวิวให้เพื่อนๆก่อนเพราะราคาเล้ามากผมบอกราคาไปเลย319,000ครับเพื่อนๆมาเอาไปใช้เลย300,000ขอโทษที329,000นั่นเพื่อนนะใครดีดูผิดโอเค ดู เพื่อนๆ ว้าวมากหลังคายังแจ่มอยู่เลยยังแบบไม่มีรอยขูดไม่มีรอยเลอะน้ำเลอะฝุ่นเลยเพื่อนครับ โอ้โห นี่คือปี15นะนี่คือคัดมานะเพื่อนนะดูยางหน่อยปีอะไรยางปี20ครับยางปี20ขนาดยางก็205 55ขอบ16นะครับ แม็กลายห้างเลยไม่ใช่แม็กอื่นนะเป็นแม็กลายเขาเลยนี่คือรอบคันนะเพื่อนนะ นำใจเสนอมากเลยเพราะว่ารถมัน ไม่น้อยมากๆนะเพื่อนนะ นี่ผมให้ดู ละเอียดเลย ใครที่มีงบอยู่300,000ต้นๆนะครับมีเพื่อนๆถามผมมาเยอะเลย อยากได้มารับไปเลยนะครับ2คันนี้ปี15คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ว้าวมาก กุญแจมี1ดอกนะ มาดูเลขไมล์เพื่อน 55,184 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆครับ 329,000 บาท 329,000 บาทใครสนใจรีบโทรมาในเบอร์นี้เลยในคลิปนี้นะครับ เบอร์อยู่ใต้ลิงก์นะครับอยู่ใต้วิดีโอแต่ละชุดผมใส่ไว้ให้เรียบร้อย โทรมาเอารับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ย้ำคือซื้อสดไม่มีแวต คุ้มๆอ่ะมาดูฝาหน้า ฝาหน้ามีรอยแกะทำสีหนึ่งครั้งนะเพื่อนเนี่ยมีรอยแกะนะ ปี15 รอยเห็นไหมตัวเลขยังอยู่นะครับ สภาพสวยมากๆครับเครื่องยนต์นิ่งนี่ คันแรกนะ4กว3531ใครสนใจก็ในระหว่างดูวิดีโอ สามารถโทรมาได้เลยนะครับไม่งั้นไม่ทันแน่นอนอ่ะคันที่2 4กว3529เพื่อนๆไล่กันมาเลย มาดูรอบๆคัน โฉมเดียวกันปีเดียวกันนะครับก็คือเครื่องยนต์ 1.6 cc เบนซิน นะครับตัวท็อปตัว G นะภายในจะเป็นเบาะหนัง มาดู นี่ สวย โอ้โห แอร์เย็น เฉียบเลยแต่ละคัน ดูเอกสารครับคันหน้าผมหาเอกสารไม่เจอดูคันนี้ ปีเดียวกันนะครับปี15เครื่องยนต์ 1.6 122 แรงม้าครับปีนี้ ลำดับที่1ครับ122แรงม้าถ้าเป็นปี16จะเป็น ปี18จะเป็น136เนาะ โอ้โหสวยมากเพื่อนนี่คือรถคัดมาให้เราได้ ซื้อได้ขายกันเพื่อนเอ๋ยอ่ะ ดูปียางคันนี้หน่อยคันนี้ยางปี23นะครับ คันที่2ยางปี23นะเพื่อนนะ ขอบ16เหมือนกัน นี่ โหสวยมาก เพื่อนเอ๋ยใครดูอยู่ เห็นราคาแล้ว ปกติปี18ขายอยู่4นู่นเลย4 459 449นู่นครับห่างกันเป็นแสนเลยเพื่อน คันนี้เริ่มต้นแค่ได้แค่329เองนะ329,000อ่ะมาดูเลขไมล์ครับคันนี้ ดูนี่ก่อน กุญแจได้มา2ชุดนะคันนี้ครับคันที่2เลขไมล์86,190 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน มันว้าวมากครับ เบาะหนังสีครีมนะครับจะเป็นสีครีมแบบอม ทึบๆหน่อยไม่เหมือนปี18ปี18จะสว่างกว่านี้นะ แล้วแต่ชอบครับแต่ผมชอบราคามันฮะกับสเปคตัวรถเนี่ย คุ้มมากๆเลยผมบอกเลยเพื่อน อ่ะ คันนี้ ดูแทบไม่ออกคันนี้ไม่มีแก่นะ คันที่2สวยๆคันเดิมๆ เครื่องยนต์โดนนิ่งๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือทั้ง2คันเป็นปี15นะครับไม่ว่าจะเป็น4กว3529กับอีก1คัน เป็นกว3531อ่ะดูตูดของ คันนี้หน่อย4กว3529นะ นี่โอ้โหยางอะไร เพื่อนๆดู ลายสียังไม่ได้แตะพื้นเลยครับนี่แหละครับ น็อตไม่เคยแกะ โอ้ยสวย งามอีหลี เพื่อนๆครับ ใครสนใจรีบโทรมานะ มีแค่ 2 คันปี 15 และเลขไมล์ไม่ถึงแสน ราคา 329,000 บาทเท่านั้น ใครอยากเป็นเจ้าของ ใครอยากหารถดีๆใช้เกรดแบบนี้หายากแล้ว โทรมาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ หรือทักลิงก์ใต้วิดีโอชุดนี้มาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ